สวัสดีครับ ผมฟิลิปนะครับ ตอนนี้ผมมาถ่าย แนะนำตัวสินค้า วันนี้จะมาแนะนำตัวเตาอบแก๊สควบคุมไฟฟ้าแบบสองถาดนะครับ ก็แนะนำแบรนด์ CHAICHANA ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านพระรามเก้านะครับ มาดูกันดีกว่านะฮะว่าถ้าเป็นแบรนด์ CHAICHANA เนี่ย เราเราต้องแยกก่อนนะครับว่าแบรนด์ CHAICHANA กับ CHAICHANA เตาอบนะฮะ CHAICHANA เตาอบก็คือร้าน CHAICHANA ที่ขายเตาอบนะฮะ CHAICHANA เตาอบคือร้าน CHAICHANA ส่วนงานเตาอบที่ขายเตาอบ ส่วนแบรนด์แบรนด์เนี่ยก็จะมีแบรนด์ CHAICHANA นะครับ แล้วก็แบรนด์เอคิทเช่นในตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอ่าแล้วแบรนด์ CHAICHANA ก็คือจะเป็นแบรนด์ที่ดีที่สุดณเวลานี้นะครับ สเปคอะไรต่างๆ จัดเต็มแล้วในแบรนด์ย่อยของ CHAICHANA เนี่ยในในซีรีส์ย่อยเนี่ยก็จะสเปคก็ต่างกันไปแต่ถือว่า เป็นตัวที่ดีที่สุดณเวลานี้แล้วที่ผมตั้งใจทำขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นมาดูเตาอบในแบรนด์ CHAICHANA ขนาดสองถาดที่เป็นที่นิยมกันดีกว่า ว่า มันมีแบบไหนบ้างนะฮะตัวกลางตัวรอง top ตัว top เป็นยังไง คลิปนี้มีคำตอบให้ช่วยเลือกนะครับ หลักๆมาดูตัวกลางก่อนนะครับ ตัวกลางตัวนี้เนี่ยนะครับ แบรนด์ CHAICHANA นะครับ ขายมานานมากแล้ว ถ้าลูกค้าเห็นในกลุ่มเบเกอรี่หรือกลุ่มผู้ใช้งานเตาอบของ CHAICHANA เนี่ยนะครับ ก็ จะเห็น เป็นที่นิยมมากที่สุดนะครับ ตัวนี้ขนาดกำลังดีราคาเหมาะสมนะฮะ body เป็น body สแตนเลสทั้งตัวนะครับ อ่าด้านหน้าก็เป็นสแตนเลสนะครับ ด้านหลังก็เป็นสแตนเลส คือในบางครั้งเนี่ย อ่า บางที่บางเจ้าร้านอื่นเขาอาจจะบอกว่าบออ่าเขาอาจจะบอกว่าตัวเตาเป็นสแตนเลสแต่พอลูกค้าได้ของไปจริงๆอ้าวด้านหลังกลายเป็นเหล็กอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการกลับคำแต่ว่าของเราเนี่ยเรายืนยันว่าทั้งด้านหน้าและด้านหลัง body เป็นสแตนเลส นะฮะแบรนด์ CHAICHANA เป็นแบบนี้ทั้งหมดนะฮะอันนี้ย้ำก่อนนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับ มาดูกันต่อมาเลยนะครับผมนะฮะดูเฉพาะรุ่นนี้นะ นะครับ ภายในช่องอบนะครับ อ่าให้ให้ให้สังเกตภายในตรงนี้ นะฮะแผ่นพื้นตรงนี้ นี่นะครับ อ่าเป็น alu steel นะครับ ถ้าชื่อเต็มๆก็คือ aluminized steel นะครับ เป็นเอ่ออลูมิเนียมมาผสมกับตัว ซิลิคอนนะครับ ด้วยกรรมวิธีเอาขอโทษที อันนี้มากไปหน่อย พิมพ์อ่าอลูมิเนียมผสมกับอ่าตัว อะไรนะ iron อ่า อ่าอลูมิเนียมผสมกับเหล็กนะฮะ ผ่านกรรมวิธีอ่าแบบ hot dip นะครับ พื้นผิวตรงนี้พอดีผมไปถามโรงงานมาละนะครับ ความหนาประมาณ หนึ่งร้อย ไมครอนนะครับ ความหนาถือว่าหนามากนะครับ หนึ่งร้อย ไมครอน เพราะฉะนั้นมันขูดขีดอะไรเนี่ย ถ้าคุณจะเห็นรอยเนี่ย มีรอยขูดขีด มีรอยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ ไม่ถลอกไปถึงพื้นผิวด้านใน เพราะว่ามันหนามากนะฮะร้อยไมครอนบางคนอาจจะมองไม่หนามาก แต่ว่าด้วยกรรมวิธีการการทำเนี่ย เป็นแบบ hot dip เนี่ย มันเหมือนกับผสม วัตถุดิบสองชนิดเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับแล้วภายในแบบนี้ผมพูดเลยเตาพังภายในก็ไม่ขึ้นสนิม นะครับใช้ไปเถอะโอกาสขึ้นสนิมน้อยมากนะครับตามสเปคนะครับฟังแล้วอย่าขำนะ ฟังแล้วอย่าหาว่าผมพูดมั่วเวอร์นะแต่อันนี้ผมก็แบบผมผมพูดขั้นต้นก็คือ เตาพังภายในก็ยังไม่ขึ้นสนิมเลิกใช้เตาแล้วภายในก็ยังไม่ขึ้นสนิมเพราะอะไรเพราะว่าตัว aluminized steel เนี่ยนะครับที่ผลิตด้วยกรรมวิธี hot dip แบบเนี้ยที่มีความหนาร้อยไมครอนเนี่ยโรงงานเขาเคลมว่า มันจะเริ่มผุก่อน เมื่อหลังจากที่มันถูกใช้งานไปแล้วอ่ะสี่สิบปี ซึ่งผมบอกเลยเห็นนะฟังแล้วบอกอย่าขำนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถือว่า อย่างเงี้ย คุณใช้ไปเถอะ ห้าปีผมการันตี สี่ห้า ปี ยาวๆไม่ขึ้นสนิมแน่นอน ซึ่งถ้าขึ้นสนิมเนี่ยมันเป็นแบบไหนมันจะเป็นพื้นแบบนี้ตัวนี้เป็นเตาอบไฟฟ้านะครับที่เป็นรุ่นที่ยังไม่ปรับปรุงนะฮะเป็นรุ่นปีสองพันสิบแปดมาดูดีกว่า ถ้าขึ้นสนิมมันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ ภายในมันจะเป็นเหล็กนะฮะตัวนี้เป็นเหล็กแล้วก็พ่นสีกันสนิมนะฮะอันนี้พอดีอาจจะแบบทำมาไม่ค่อยไม่ค่อยสวยนะครับก็จะเป็นสนิมอย่างนี้เลยนะครับ นะฮะซึ่งเวลาซื้อเนี่ยเห็นไหมฮะก็จะมีมีแต่ถ้าแต่ถ้าหลอกก็ไม่ขึ้นสนิมนะ นะฮะยกเว้นว่ามันขูดขีดมากๆมันถึงขึ้นสนิมนะอันนี้ตัวโชว์ลูกค้าก็มาเปิดเยอะอยู่เนาะคุณพลอยเนาะลูกค้ามาเปิดเยอะอยู่ นะครับซึ่งอันนี้อ่ะลองลองดูดูอีกทีหนึ่งนะ อันนี้คือเหล็กพ่นกันสนิมอันนี้คือ เป็นแบบผนังทำสีนะครับ แต่ ถ้าเป็นอลูสตีลนะฮะ สักครู่นะฮะแต่ถ้าเป็นอลูสตีลนี่จะจะสังเกต นี่นะครับตรงนี้ก็เป็นอลูสตีลด้วยนะครับเปิดได้ไหมเอ่ยเปิดไม่ไม่ได้เสียบปลั๊กเนาะอ่ะไม่เป็นไรนะครับนะฮะเป็นอลูสตีลด้วย อ่ะมาดูช่องอบกันดีกว่าสำหรับตัวเตาอบ อ่ะมาดูช่องอุปกรณ์นะฮะสำหรับเตาอบรุ่น อ่า รุ่นกลาง ตัวนี้ท่อเป็นสแตนเลสนะครับพอดีน่าจะโรงงานไม่ได้ขัดเงามาแต่ยืนยันว่าเป็นสแตนเลสนะ ตัวนี้เริ่มต้นก็เป็นสแตนเลสละใช้อบรองน้ำได้ นะครับใครอบเมนูรองน้ำได้ไม่มีปัญหา นะครับโอเคจบเรื่องเตารุ่นเริ่มละเนาะรุ่นเริ่มก็ถ้าให้ผมสรุปก็คือ ใครที่อยากได้ของที่ของดี ในราคา ประหยัดหรือในราคาสมเหตุสมผลเนี่ยแหละ พูดตรงๆว่าคุณจ่ายในราคาเนี้ย แล้วคุณได้สเปค แค่ body เป็นสแตนเลสภายในอลูสตีลนะครับไม่รวมหัวเตาหรือท่อแก๊สเป็นสแตนเลสเนี่ยในราคาที่ที่ขายอยู่ปัจจุบันเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มมาก นะฮะเพราะว่าของอันอื่นเนี่ย นะฮะยังหัวเตาเป็นเหล็กอยู่เลย อย่างเช่นแบรนด์เอคิเช่นผมอ้างอิงแบรนด์เอคิเช่นแล้วกัน เพราะมันเป็นแบรนด์ที่ชนะขายนะครับเตาอบไฟฟ้าถ้าเป็นแบรนด์เอคิเช่นหัวเตามันเป็นเหล็กนะครับแต่ถามว่าเหล็กแล้วมันจะผุก่อนไหมมันไม่ผุก่อนหรอกนะครับเพราะว่าเหล็กมันหนามากนะฮะแต่ถ้าถ้าเอาไปอบลงน้ำใช้สแตนเลสดีกว่าไหมอันนี้อันนี้ตั้งคำถามนะเผื่อใครที่ว่าแบบเอ้ยเพราะเตาสองถาดเนี่ยราคามันก็จะ diff กันไม่มากอย่างเช่นแบรนด์เอคิเช่นมันก็ประมาณ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน นะครับอันนี้มันก็ราวๆ สองหมื่น สองหมื่นหกพัน อะไรอย่างเงี้ยมันมันเพิ่มมาอีกนิดนึงแล้วก็จะได้หัวเตาสแตนเลสอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นการเพิ่มจากแบรนด์เอคิเช่นไม่มากนะครับแต่ถ้าใครที่จำกัดงบจริงๆนะครับเดี๋ยว อีกสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ผมจะถ่ายแนะนำของเตาเอคิเช่น รุ่นที่แบบเน้นใช้งานเลยนะครับก็ สองหมื่น ต้นๆนะครับอขอโทษทีแป๊บหนึ่งนะโอเค อ่าไมค์ยังขึ้นเสียงอยู่ไหมครับขึ้นอยู่เนาะโดนอ่ะโอเคมาดูเตาตัวล่างต่อนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เน็บเน็บผิด โทษทีนะฮะแป๊บหนึ่งติดพุงอ่ะ นะครับตัวด้านล่างนะครับผมขออนุญาตนั่งกับพื้นแล้วกัน นะฮะ สังเกตก่อนผมเอาเตาสองเตาอบสองตัว นะครับ วางซ้อนกันนะครับ แปลว่าอะไรแปลว่าตัวเนี้ยมันหนากว่า ข้างบน มันรับน้ำหนักได้เนี่ยวาง ประมาณสอง สองร้อยโลได้นะครับสองร้อยกว่าโล สองร้อยกว่าโลมากดตรงนี้โดยที่ตรงนี้ไม่ยุบไม่อะไรเลย นะครับตัวนี้ข้อดีต่างกับข้างบนก็คือว่า เอ่อตัวเตาเนี่ยหน้าตาหน้าเตาเนี่ย เขาก็จะหนาหนากว่าด้านบนอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับผม นะฮะส่วนการ control นะครับนะฮะก็จะพูดรวมเลยนะฮะการ control ก็จะเป็นกล่อง ควบคุมนะฮะตัวเดียวกันนะครับมาดูกล่องควบคุมหน่อย นะครับนี่เห็นไหมครับกล่องควบคุม ตัวเดียวกันเลยนะครับเห็นไหมฮะ นี่แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ได้เสียบปลั๊กไว้ไหมไม่ได้เสียบอ่ะไม่เป็นไรนะครับได้ถึงสี่ร้อยองศาเหมือนกันเลย timer ก็ยังเหมือนกันเลยนะครับผม นะฮะ ตัวเตาก็จะรู้สึกหนาขึ้นแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น จี บี หนึ่งสอง เอส อี นะตัวนี้ตัวบนคือ ซี บี จี ยี่สิบ เอส นะครับตัวล่างก็คือ จี บี หนึ่งสอง เอส อี นี่ ภายในเห็นไหมฮะ พอมันแพงกว่าภายในมันก็จะสวยกว่าเห็นไหม ภายในเป็นอลูสตีลเหมือนกัน นะครับแล้วก็มีขอบยางที่หนามากเลย ขอบยางนี้ก็คือช่วยกักกักเก็บความร้อน นะครับ กักเก็บความร้อนให้มันอยู่ในช่องของเตา แล้วก็เวลาปิดก็แบบเนี่ยรู้สึกแน่นๆนะครับแน่นๆนะฮะนี่ตัวนี้นะครับ อ่ามามาดูเรื่องอุปกรณ์กันบ้างคุณพลอยเดินมาตรงนี้เนาะ นะครับ มันก็เหมือนเหมือนกันนะครับ หัวเตาสแตนเลสเนี่ยพอดีโรงงานที่ผมให้เขาขัดมาเห็นไหมฮะ มันก็จะเงาเงานี่แต่เดี๋ยวแต่ตอนโดนแต่เดี๋ยวตอนโดนไฟมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับแต่อันนี้คือยังไม่ไม่ไม่โดนความร้อนนะครับ แล้วก็ซูมไปด้านหลังนิดนึงเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมฮะจะมีพัดลมระบายความร้อนในช่องอุปกรณ์ด้วยตรงนี้เป็นช่องที่อยู่ของอุปกรณ์ นะฮะ ตรงนี้เป็นช่องที่อยู่ของอุปกรณ์ นะฮะก็จะมีพัดลมระบายความร้อนออกไป นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นรองท็อป นะฮะเป็นรุ่น จี บี หนึ่งสอง เอส อี นะครับ มาดูรุ่นท็อปกันบ้างนะฮะตอนนี้เหงื่อออกมากเลยพอดีโชว์รูมไม่ได้ ไม่ได้เปิดแอร์ นะฮะมา มาดูรุ่น รุ่นท็อปเลยนะครับเรียกได้ว่า สุดๆเลยนะครับ ช่องนี้คือเป็นช่องระบายความดันนะฮะจะมีทุกเตาสำหรับเตาอบแก๊สไฟฟ้านะมันเวลาความร้อนมันอยู่ในเตาเยอะมันจะมีความดันเยอะเวลาอบเราต้องดึงเปิดนะครับผมลืมอธิบาย มาดูสเปคเตาดีกว่าตัวนี้เสียบไหมเสียบปลั๊กไว้ไหมเสียบอยู่ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนรุ่นเมื่อสักครู่แต่ว่าอัปเกรดอัปเกรดขึ้นมาตรงที่ว่า ประตูตรงนี้เห็นไหมฮะจากจะเป็นสแตนเลสเราก็ใส่เป็นแผ่นกระจกยาวนะครับ นี่นะฮะ เป็นแผ่นกระจกยาวแล้วก็แผงควบคุมเป็นดิจิตอล นะครับ ปรับก็นี่ฮะ ปรับได้ถึงสี่ร้อยนะฮะ นี่ ปรับได้ถึงสี่ร้อยแยกไฟบนล่างเหมือนกันเมื่อกี้แหละครับแต่เมื่อกี้คือเป็นมือบิดแล้วก็นาฬิกานะครับนับถอยหลัง แล้วเดี๋ยวไฟมันถ้าไฟเราเปิดทิ้งไว้เนี่ยสามสิบวินาทีมันก็จะดับ อันนี้ก็คือความปกตินี่เห็นไหมฮะไฟดับเองละ นะฮะนี่มีขอบยาง นะครับผม ไหนดูพื้นเตาพื้นเตาก็แบบเดียวกันเห็นไหมฮะ นะครับ มาดูมาดูอ่านี่ครบเวลาละเห็นไหมครบเวลา อ่าโอเค อ่ะมาดู เห็นไหมฮะ มีพัดลมระบายความร้อนที่ช่องอุปกรณ์เหมือนกัน นะฮะ อันนี้ลูกค้าเลือกได้แล้วเนาะว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะครับลูกค้าชอบแบบ ดิจิตอลแบบนี้รุ่นท็อปเลยนะครับหรือจะเป็นแบบมือบิดนะครับ มือบิดหรือจะเป็นแบบรุ่นกลางนะครับเลือกกันได้ตามความเหมาะสมที่ต้องการเลยนะครับ ผมเจ้าจะ ให้เขาเรียกอะไรนะให้ข้อคิดเห็นลูกค้านิดนึงนะครับเพราะว่าแล้วแต่คนชอบว่าชอบแบบไหนเนาะระหว่างแผงควบคุมแบบดิจิตอลกับแบบแผงแบบควบคุมแบบธรรมดา แบบธรรมดาแบบนี้นะครับนะฮะหรือดูดูตัวข้างล่างก็ได้นะครับแบบไหนดี ผมบอกได้เลยดีทั้งคู่นะครับ ดีทั้งคู่ตรงไหน แผงตัวนี้ก็มาจากโรงงานคุณภาพระดับท็อปโรงงานเดียวกัน นะครับไม่มีตัวไหนแย่กว่าตัวไหนถ้าแย่ CHAICHANA ก็จะบอกว่าแย่แล้วก็ไม่ขาย นะฮะหรือพยายามหาหนทางปรับเปลี่ยนให้มันดีให้มันไม่ต้อง มาเคลมกันบ่อยๆนะครับ โอกาสเสียค่อนข้างน้อย และเรามีรับประกันนะครับ ตัวแผงควบคุมดิจิตอลตัวนี้เหมาะกับคนที่ชอบ ทันสมัยดูสวยงาม นะฮะ สำหรับผมผมก็ถ้าเป็นผมนะ ผมก็ชอบดิจิตอลนะครับ เพราะว่ามันดูแล้วแบบ ที่แบบกดแล้วมันก็แบบอ่าโอเคทั้งหมดนะฮะแต่ แต่บางคนเนี่ยเขาเคยใช้เตาอบ โบราณมานะครับบางทีคนก็มองว่าไอ้แบบเนี้ย มันมันมันก็มันก็เหมือนกับเปลืองเงินเปล่า หรือบางคนก็ใช้แบบใช้แบบเตาตัวนี้มาก็ได้แล้วค่อยค่อยมาเปลี่ยนเพราะว่า อ่าอาจจะไปซื้อยี่ห้อไหนมาแล้วหาอะไรไม่ได้ นะครับ ซึ่ง แบบนี้ มีข้อดีตรงไหนรู้ไหมฮะ มีข้อดีตรงที่ว่า ตัวนี้เป็นกล่องควบคุมไฟบนนะฮะเป็นโมดูลที่ควบคุมไฟบน ตัวนี้ควบคุมควบคุมไฟล่าง ตัวนี้คือ timer นะครับ แยกเป็นสามชิ้น แผงควบคุม จากที่แผงดิจิตอลเป็นเป็นชิ้นเดียวใช่ไหมอันนี้แยกเป็นสามชิ้น เสียตัวไหน เปลี่ยนตัวนั้น ตัวนี้มันจะดีตรงที่ว่าในระยะยาวเรื่องการบำรุงรักษานะครับ แน่นอน สามชิ้นนี้รวมกันราคามันก็พอกับแผงดิจิตอลแต่เวลาเสียมันไม่ได้เสียทั้งสามชิ้นพร้อมกัน นะฮะแต่มันก็จะมีการเสื่อมสภาพตามการใช้งานไปนะครับผมผมยกตัวอย่างถ้าใคร ยกตัวอย่างเป็นระยะเวลาสั้นๆดีกว่าเนาะพอระยะเวลายาวๆเดี๋ยวจะดูแบบเอาเปรียบลูกค้าเกินใครที่ใช้แบบใช้งานหนักๆใช้มันทำเงินเยอะมากๆเลยนะครับแบบเตาตัวนี้แบบทำเงินให้ได้เยอะมากๆให้ได้แบบหลายแสนเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยโอ้ขนมขายวันหนึ่งเยอะมากอย่างเงี้ย มันก็ถือว่าใช้งานหนักใช่ไหมครับแล้วบางทีที่วางไม่มีอาจจะวางไว้ หน้าบ้านหลังบ้านที่มันมีความชื้นเยอะมันไม่ไม่ได้วางไว้ในแบบห้องสำหรับอบขนมโดยเฉพาะโอกาสที่ตัวพวกนี้มันโดนทั้งความชื้นโดนทั้งอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้ส่วนหนึ่งทำให้อายุการใช้งานมันสั้น ข้อแรกหนึ่งนะ คือถ้ามันอยู่ในประกันเราเปลี่ยนให้โดยไม่อิดออดนะครับผมหรือนอกประกันอะไรมันก็ถูกนะครับสมมุติว่าอายุเนี่ยอายุมันก็ผมเคยเคสที่สั้นที่สุดเลยนะ อันนี้ ผมกล้าออกคลิป YouTube นะฮะ รู้สึกว่าสองปีกว่าๆเสีย ถูกต้องไหมคุณพลอย สองปีกว่าๆนะครับแต่ถามว่าสองปีกว่าๆเนี่ยเสียเนี่ยเสียแค่กล่องบนใช่ไหมครับคุณพลอยเสียแค่กล่องเดียวใช่ไหม อ่า นะสองปีกว่าๆเสียแต่บางคนก็ ก็ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะเพราะว่ามันก็มีเตาที่แบบขายไปแล้วห้าปีหกปีเจ็ดปีอยู่อะเนาะมันก็จะมีทั้งสองปีกว่าๆสามปีกว่าๆสี่ปีห้าปีแล้วก็ยังมีที่เราไม่รู้อีกก็คือเขายังไม่เสีย นะครับเพราะฉะนั้นเวลามันเสียก็แยกเปลี่ยน กล่องบนเสียก็เปลี่ยนกล่องบนอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะดูแลง่ายเรื่องการบำรุงรักษามากกว่า นะฮะส่วนแผงตัวนี้ มันรวมมันรวม ไฟบนไฟล่างเวลา ผมอันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าสมมติว่าอันใดอันหนึ่งเสีย ยกยกแผงตรงนี้ออกเปลี่ยนไม่ยากยกแผงตรงนี้ออกแล้วเปลี่ยนเลยนะครับ ราคาไหล ไม่แพง นะฮะ รับรองตอนนี้ก็ เออนะผมผมผมอิงนะณวันที่ผมพูดดีกว่านะณวันนี้วันที่สิบเก้าพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย แผงตัวนี้ทั้งแผงเนี่ย ผมขายในราคา สามพันห้าร้อย แต่ ตอนนี้ของผมเพิ่งเอามาขายเมื่อปลายปีที่ผ่านมาตอนสิ้นปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นทุกแผงยังอยู่ในรับประกันนะครับในอนาคต ภายในต้นปีหน้าซึ่งผมเชื่อได้ว่าพวกนี้มันยังไม่เสียกันนะครับผมจะพยายามกดลงมาให้ได้ต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้ซึ่งราคาสักครู่นะครับ ซึ่งผมพยายามกดราคาให้ต่ำที่สุดได้ซึ่งราคาที่ผมตั้งใจไว้เนี่ย ต้องต่ำกว่า สามพัน ให้ได้ ไม่ได้ขายแผงหนึ่ง เจ็ดแปดพัน หรือเป็นหมื่นแบบที่อื่นนะ นะครับเลือกกันได้นะครับ กล่องควบคุมถ้าเป็นกล่องบิดแบบนั้นนะครับ เปลี่ยนทั้งหมดนะครับเปลี่ยนกล่องบนเปลี่ยนกล่องล่างเปลี่ยน timer ก็ราคาพอกับเปลี่ยนแผง แต่ถ้าเป็นแผงเวลาข้างบนเสียมันก็ต้องเปลี่ยนยกแผงเลยอันนี้เลือกเลือกเอาตอนซื้อเนาะว่าชอบแบบไหนทางเรานำเสนอให้ทุกรูปแบบนะครับมีทุกรูปแบบที่มันใช้งานได้ดีให้เหมาะกับลูกค้านะครับ ถ้าให้ผมพูดตัวที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับก็จะเป็นรุ่นนี้ นะครับแต่พอช่วงหลังลูกค้ามองถึงความทันสมัยมากขึ้น หรือแบบบางคนเขาคือเดี๋ยวนี้เวลาเราทำขนมขายอะนะครับเรา เราโพสต์ขนมอย่างเดียวอะลูกค้าไม่เชื่อถือ แต่เราอะต้องถ่ายรูปขนมพร้อมกับเตาที่ใช้อบด้วยประมาณว่าแบบเอ้ยเราอะใช้เตาเบ้อเร่อเลยนะเตาใหญ่มากเลยนะเพื่อที่ว่าให้ลูกค้าเห็นว่า เราอะ มีออเดอร์เยอะนะเราทำอร่อยนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยในการตัดสินใจซื้อขนมทานของลูกค้าด้วยนะครับบางท่านนะครับ มีที่วางเตาอบมีที่วางเตาอบเปิดเป็นหน้าร้านเขาซื้อเตาอบตัวนี้ไปเลย นะฮะแล้วเขาใช้งานอบ ขนมนะฮะอบให้ลูกค้าเห็นเลยว่าฉันใช้เตาอบใหญ่นะครับหรือถ้าลูกค้าไปเห็นเอ่อในห้างนะครับก็จะมีอย่างแบบอ่ะผมตอนนี้ตอนนี้คือผมไม่ได้ไปสยามพารากอนมามาอ่าเป็นปีแล้วนะแต่ว่าถ้าก่อนนั้นเนี้ยมันจะมีเตาอบ วางอยู่นะฮะก็เป็นเตาอบไซส์นี้เลยนะครับเขาใช้แต่ว่าผมพูดตรงๆนะ เขาไม่ได้อบถึง ถึงระดับประมาณนี้หรอกนะฮะเป็นเตาอบไซส์เนี้ยแต่เป็นไฟฟ้านะครับเขาไม่ได้อบถึงสามชั้นหกถาดหรอกเพียงแต่ว่าเขาวางไว้ให้ลูกค้าเห็นคือค่าเช่าที่อ่ะเดือนเป็นแสนตัวเตาอบอ่ะไม่เท่าไหร่ เขาวางให้ลูกค้าเห็นว่าเฮ้ย คือของมันแบบอบสดแล้วก็แบบเตาใหญ่ นะฮะ อันนี้คือหลักการผมผมขอพูดยาวไปถึงหลักการในวางของ ในการวางสินค้าแบบที่ใช้หน้าร้านนะครับ ผมยกตัวอย่างนะ เอ่อสมมุติว่าผมเปิดหน้าร้านขายแล้วผมเป็นเบเกอรี่อบสดแล้วผมให้ลูกค้าเห็นตัวเตาอบหรือเครื่องผสมเครื่องอะไรของผมด้วยอ่ะ หนึ่งใน หลักการที่อาจจะทำให้ลูกค้ารู้สึกอยากซื้อของเราก็คือของที่ใช้งานให้ลูกค้าเห็นเนี่ยต้องเป็นไซส์ใหญ่ๆแบบแบบที่ลูกค้าไม่เคยเห็นสำหรับตามบ้านนะครับครับก็พอดีเมื่อสักครู่เมมเต็มนะฮะต้องขออภัยที่คัดนะครับก็มาพูดถึงอ่าการวางสินค้าวางเตาอบยังไงที่หน้าร้านให้น่าเชื่อถือนะครับผมขอพูดเร็วๆเลยแล้วกันนะครับก็บางทีเนี่ยถ้าเราใช้เตาอบตัวเล็กนะครับอย่างเช่นเตาอบหนึ่งถาดหรือเตาอบใช้ตามบ้านเนี่ยมาวางเพื่ออบขายเนี่ย บางทีลูกค้าเข้ามาทานเนี่ยเขาอาจจะมองว่าที่ผมจะสื่อนะก็คือเขาไม่ได้มองว่าแบบเอ้ยเราใช้ตัวเล็กหรือว่าอะไรหรอกนะฮะแต่มันจะมีความรู้สึกลึกๆในใจเขาว่าเขารู้สึกว่า เนี่ยเตาอบตัวเล็กเนี่ยมันอาจจะแบบรู้สึกในใจว่าเฮ้ยเราก็ขายได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่าทุกคนนะฮะไม่ได้ว่าใครนะฮะแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าใครจะไปวางหน้าร้านเนี่ยทำไมเขาถึงเอาเตาอบตัวใหญ่ สามชั้นหกถาดหรือบางทีเนี่ยลูกค้ามีลูกค้าท่านนึงที่พัทยาเอาเท่าไหร่นะสิบสองหรือเก้า สิบสองถาดไปวางเลยนะฮะเพราะว่าเขาให้ความรู้สึกลูกค้าว่าของเขาอบสดนะแล้วเวลาซื้อเนี่ยเขาใช้เตาอบตัวใหญ่ทำนะ มันอบได้เร็วแน่นอนนะครับก็คือเขารู้สึกในใจแต่เขามันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ความรู้สึกที่มันอยู่ลึกๆอ่ะโดยที่เขาไม่ได้คิดตรงนั้นหรอกแต่เขารู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันเตาอบใหญ่นะ สิ่งที่นึงนะก็คือประมาณว่าเอ่อ ทำเร็วนะครับแล้วก็อบเยอะอบขายเยอะอร่อยขายดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าใครจะเอาวางโชว์หน้าร้านก็อันนี้ก็ต้องลองลองพิจารณาดูถึงเรื่อง อความน่าเชื่อถือของตัวเตาด้วยแต่ถ้าใครทำที่บ้านก็ไซส์นี้ก็พอนะครับไซส์นี้หนึ่งชั้นสองถาดเป็นที่นิยมที่สุดเลยอันดับหนึ่งนะครับหรือถ้าใครคิดว่าหนึ่งชั้นสองถาดแล้วเดี๋ยวต้องไปหาขาทำขาอะไรวุ่นวายมันก็จะมีสองชั้นสี่ถาดนะครับมีกันรุ่นนี้ก็มีหรือรุ่นนี้ก็มีนะครับนี่เป็นสองชั้นสี่ถาดนะครับผมรุ่นนี้ก็คือไม่ต้องทำขาแล้วเวลาใช้มันก็แยก แยกกันระหว่างไฟบนไฟล่างนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็นะทาง CHAICHANA ก็มีกลุ่ม Facebook ด้วยนะครับก็เข้าไปดูนะครับแล้วก็เตาอบแก๊สไฟฟ้าเรามีตั้งแต่หนึ่งถาดไปจนถึงสิบสองถาดนะวันนี้นะในอนาคตอาจจะมีถึงยี่สิบสี่ถาดเดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะนำเข้ามาเมื่อไหร่นะครับแต่ตอนนี้หนึ่งถึงสิบสอง นะฮะเดี๋ยวสิบสองจะมาประมาณปลายเดือนมิถุนายนปีนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับขอบคุณมากครับ